สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตังหลาย ตึงญิงตึงจายเน่อ นะครับ วันนี้มีเมนูครับ ยามเย็นครับนี่ แก๋งอ่อมจิ๊นควายครับ มีใบจั๋นดอย เนี่ย บ้านเฮาฮ้องจั๋นหอมจั๋นดอยเนี่ย ใบเล็บคุด ใบผงชูรส ใบหม่อน ดอก สมุนไพรทั้งนั้นครับ แน่ นี่ครับ ฝากติดต๋ามช่องลุงกานต์ดอยเต่าตวยเน่อ ลุงกานต์ดอยเต่า กานต์ดอยเต่า 2516 นั่นน่ะ เป๋นลุงกานต์ดอยเต่านะครับ นี่ โอ้โห ครับ เปื่อย เปื่อย เปื่อยน้อยๆ เอาละ ดู โต๊ะโยกเดี่ยวครับ ดูบรรยากาศยามแลงครับ ยามแลง ดูด้านหลังครับ มืดหน่อย ดูนะ นี่ครับ นี่ใบหม่อน ใบหม่อน อุ่นๆ ฮ้อนๆ นะครับ ยามแลง เปิ้นมีนี่ เฮามีนี่ นี่ บ่ใจ้โฆษณาหื้อเปิ้นนะครับเนี่ย นี่ เฮียบูบอย หวานชื่นใจเย็น เย็นได้ใจครับ ถูน้ำแดงหน่อย นี่กะติกข้าว บกแห้งควายนอนแล้ว ตีกำน้ำแข็งลงว่า โต๊ะมันโยกหน่อยครับ สะเด็นสนๆ ต่อหน่อย กล้องโทรศัพท์สะเด็นสนๆ มันยุงอย่างแมงแม่ผึ้ง ด้านหลังครับ ซุ้มไก่ เดี๋ยว ใผว่างรอคลิปไปเรื่อยๆ รอดูไปเรื่อยๆ ผมจะแจ้งเลยนะครับ ถ้าน้ำขึ้นนะ ถ้าน้ำทะเลสาบขึ้น จะแจ้งผ่านในเฟซ ในยูทูบนะครับ ในไลน์ ในยูทูบ ว่าน้ำดอยเต่ามีละ มาแอ่วได้ละ อาจจะไปรีวิว เว้ย เพราะอันเนี้ยกิ๋นหื้อผ่อครับ แต่เจ๊าต๋อนแก๋งบ่ได้รีวิว บ่ได้ทำสักอย่าง โอ้ แมงนูนครับ แมงนูนออก มันตั๋วน้อย แสดงว่าฝนจะลง ฝนลงแต่เจ๊าหน้อยครับ ฝนลงมอกสักบ่ายโมงนะครับ เตี้ยงบ่ายโมงมันตกบ่แต๊ครับ อื้อหือ ยุง หัวค่ำทำยุงนัก ถ้าเดิกมาแล้ว มีเดี๋ยวสักกำมีละ เซาะซื้อผ้าม่านใส่หน้าต่างก็บ่มี นี่ ตบตวยครับ กิ๋นตวยนี่ บวกแห้งควายนอน <laughs> ตี้มาของกำว่าบวกแห้งควายนอน บวกแห้งควายนอน ละกอนข้าวแจ้ แน่ ละกอนข้าวแจ้ เขาเอาเข้าไปในน้ำแก๋ง แอมคนก็ลุกขึ้นแล้วกะ หิ่งห้อยแพร่เต็มต๋าบ้า กุยโจดเลยครับ <laughs> ก็คนแรกของอะ ก็กำเละเละเนี่ย ติน้ำแก๋ง น้ำแก๋งน้ำน้อยอะ แห้งแกกแดก ไอ้คนตี้สอง มันเหลือน้อยแล้วบ่า ก็เอาเข้ากะ เข้าใน ใน หีบ ไอ้คนได้กิ๋น คนตี้สาม มันก็ลุกก็กุยเข้าตั้งแก่ต๋าว่า หิ่งห้อยแพร่เต็มต๋าบ้า <laughs> อันนี้คนเฒ่าอู้ฟังนะครับ คนเฒ่าอู้ผมฟังผมกำ ผมก็ เออ มันก็ได้แต๊เนาะ เอากำแรกก็เน่อเข้าไป กำแก๋งวาบ ปอจะหมดละ ไอ้คนตี้สองก็ โอ้ ละกอนข้าวแจ้บ่า เอาเข้านึ่งครับ ในแจ้ กิ๋น ไอ้คนตี้สามมันบ่ได้กิ๋นนะ โอ้ย นี่เอาแจ้หื้อกิ๋นได้เนาะ เออ ลุกมากุยหวดอะครับ <laughs> กุยจดกั๋นต๋าย หิ่งห้อยแพร่เต็มต๋าบ้า <laughs> เออ เอาดูนะฮะ มันหวานกับใบชูรสครับ ว่าแบบอู้ดอยเต่าเด้อ ว่า คาบเนี่ย แก๋งอ่อม ลำจะเบ้อ จะเบ้อ จะครับ ลำจะเบ้อ จะเบ้อ ลำสุดๆ ลำหาป้อหาแม่บ่ได้ละ ลำจะเบ้อ จะเบ้อ ถ้าเดี๋ยวผมจะมีเมนูเด็ดอยู่ แก๋งก้อย ซอยบ่าฟักหม่น ลำจะเบ้อ จะเบ้อ แน่ แก๋งก้อย แก๋งก้อย ซอย บ่าฟักหม่น ลำจะเบ้อ จะเบ้อ แน่ เจอกั๋นแน่ครับ แหมสองสามคลิปนะ เจอกั๋นแน่ แก๋งก้อย ซอยบ่าฟักหม่น ลำจะเบ้อ จะเบ้อ แน่ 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 เจอกั๋นแน่ครับ อาหารอร่อยอร่อย อาหารลำๆ สไตล์เมืองๆ บายลุงกานต์แชนแนล ลุงกานต์นะ บายลุงกานต์ดอยเต่านะ บ่ใจ้ลุงกานต์แชนแนล กว่าจะลงได้ว่าเป๋นลุงกานต์ดอยเต่านะ เปลี่ยนมาหลายอันขนาด บ่ฮู้จะเอาจื้อหยัง เลยมา เอากานต์ดอยเต่านะ อยู่ดอยเต่าจ๋นบ่ลำจะเบ้อจะเบ้อละ ถึงเฮาจะบ่ได้เกิดดอยเต่า แต่เฮาจะมาต๋ายด้วยดอยเต่าได้บ่ฮู้เนี่ย มั้ง นี่ ดูนะ โอเค คลิปนี้ก็เอาเต้าอี้ก่อนครับ ลุงกานต์ดอยเต่า ลำจะเบ้อจะเบ้อ เจอกั๋นคลิปหน้าครับ คลิปหน้านี่น้ำขึ้นจะแจ้งให้ทราบเลย สวัสดีครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วย